ในส่วนของผมยังมีเรื่องประเด็นหน้ากากอยู่นะครับนี่ฮะคุณสุชาติสินรัตน์นะฮะรองปลัดกระทรวงพาณิชย์นะฮะเปิดเผยว่าได้ลงนามในคำสั่งให้ยกเลิกการจัดสรรสินค้าหน้ากากอนามัยผ่านช่องทางร้านค้าธงฟ้ารวมถึงกระจายผ่านร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับตามห้างต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
โดยจะมีการจัดสรรหน้ากากรอบสุดท้ายในวันที่สิบหกมีนาคมนี้นี่ฮะประเด็นมันก็คือว่า คุณเอาไม่อยู่นั่นเอง
อืม
คุณไม่สามารถบริหารจัดการเรื่องของการกระจายสินค้าหน้ากากได้ตามที่คุยไว้ตั้งแต่ต้น
เอางี้ภาษาไทยคุณน่ะห่วยเอง
เออนั่นนะเออดูนี่คือกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
อืม แล้วเห็นไหมล่ะแล้วมันก็มันก็มัน
ครับ
คือกระทรวงพาณิชย์ไม่สามารถทำให้การค้าขายเป็นระบบได้เนี่ยนะผมก็ไม่รู้ว่า
ก็มันก็
กระทรวงอะไรที่ไหนจะทำได้แล้วอ่ะพี่แซน
เนี่ยแสดงว่ามันบอกบอกว่าที่ผ่านๆมาที่มีปัญหานี่คือมันมีปัญหาที่กระทรวงคุณนั่นแหละ
เออก็ใช่ไง
มันมีปัญหาที่กรมคุณนั่นแหละ
อืม
แล้วตอนนี้ค่อยออกมายอมรับพยายามจะปัดไปให้สาธารณสุขจ่ายซะไปแจกจ่ายซะไปจัดการซะ
อืม อืม
จะให้ผู้ว่าไปจัดการซะซึ่งมันก็ดีแต่มันสะท้อนว่าคุณทำงานไม่ได้เรื่อง
เออและที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่คุณทำแล้ว หน้ากากประชาชนไม่พอใช้แพทย์พยาบาลไม่พอใช้เนี่ย เดี๋ยวจริงๆนะเดี๋ยวต้องมีคนไปร้องศาลปกครองแน่เลย
ไม่แล้วเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องเป็นราวคาราคาซังคาใจกันอยู่ตั้งเยอะนะ
ใช่ ผมผม ผมว่ามันคือคือคือเป็นคุณเป็นหน่วยงานหลักที่สุดแล้วในประเทศนี้ที่จะดูเรื่องการค้าการ
เออ
ครับใช่
ขายอ่ะแต่คุณไม่สามารถจัดการแค่เรื่อง เรื่องสินค้าได้เนี่ยผมแล้วมันไม่ใช่สินค้าใหญ่โตเลยนะเนี่ย
เออ แล้วแล้วมันก็บอกคุณก็บอกมันมีจำนวนแน่นอนอยู่แล้วทำไมคุณเช็คกันไม่ได้เขาบอกมีปัญหาต้นทางละ
หน้ากากอนามัยอ่ะ แล้วบอกว่าหลังพบปัญหารั่วไหลตั้งแต่ต้นทางจัดส่งโอ้โหโคตรกระจอกเลยนะผมพูดตรงๆนะ
เอาไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนมือแล้วไปผมว่าผมว่า
ไปเลยรีบผ่านไปเลยข่าวเนี้ย
เออไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกบมาเสียอีก
ปวดกระบาลมาก